โอ้ยตาขลาย พอได้ค่ากับข้าวพอได้ซื้ออันเดี๋ยวไปวัดมื้ออื่นนำ ไปวัดบ่จ้ามื้ออื่นวันศาสตร์หน่อยเด้อ กรอกถุง กรอกถุงแล้วบ่ได้เนี่ยมันโทรศัพท์ จะไปคือที่ป้าท่าน โอ้หน่วยใหญ่เขาก็ไปขายเขาตำส้ม หน่วยน้อยเขาก็เอาไปให้เขา หน่อยลายกับคิ้วหน่อยลายกับคิ้ว กรอบค่ะกรอบได้ยินเสียงกรอบก็บอกกรอบกรอบ ข่าวว่าอยู่แถวนั้นกับบางเทื่อกะ บางหม่องกะแหลงเนาะ คุณย่าเล็กตอบกลับคุณยุพินสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณย่าเล็กแล้วก็ตอบกลับคุณยุพิน มันโบราณเขาว่าแม่นบอกคุณอรไทย สวัสดีคุณร่มใสแล้วก็สวัสดีคน ที่ความอยากได้ อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้ทำอันนั้นอันนี้น้ำเขา ก็เลยกลายเป็นว่า <laughs> งวดหน้าก็ว่าเก็บก็ได้ตัวเนาะ ย่างเขาก็ได้เงินหลายกว่า เบิ่งเด้อแดดเด้อนั่นนั่นนั่น อู้แดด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  แดดคักแดดแน่แดดที่ก็อี ในบ้านเนาะค่ะเพื่อนๆอยากสุขคน อะไรไปกับจังหวะเด้อพี่น้อง ใส่เจ้าของนี่บ่ได้จมยังเลย เฮ็ด เขาเฮ็ดห่อเขาหน่อยเขาใหญ่ก็บ่ได้เฮ็ดอยู่ นะ จะไปยากหยังหรอกเนาะคุณครูเนาะเกิด ใส่เขาก็เมื่อยเขาจมจ้ะ แม่นบ่แต่ว่า ใส่เจ้าของนี่ ก็สิได้ห่อบ่ดอกมื้อนี้มื้ออื่นสิไปวัด บัวแก้วมากท่านเขียนซื้อแล้วไว้ก่อนเขียนไว้ก่อน คุณบัวแก้วก่อยไปเบิง อัน ไปตามใช้ด้วยมันยากหลายหลายยากเก็บตัวผู้ แต่สอนเลยไปหาคุณอุบลอยู่ เอ้ยสอน อย่ามาซองใส่เด้อมาขอตัวผู้ซอยใส่เด้อ มืดมากก็หายแล้วคุณยายฝนน่ะ การินผู้ชายทะดือ ชีวิตเอาความโศก ค่ะล่มล่มล่ม ตาเป็นสับปะรด อยู่นี่นี่ ทางที่บ่จิกก็บ่เป็นหยัง ดำดำ ไปใส่ถุงมือ อืม เดี๋ยวถั่วมาเอาไปตามอีกแน่นี่ เก็บปักถั่วใส่ปักถั่วผู้ ไม่ได้บ่งามก็อาถิ่มตัว เอาแกงหน่อไม้แล้วมาบายมามาห่อขมกหมกเอ้ยห่อมกหน่อไม้อีก นี่จะสิเบื่อเป็นยัง เป็นโยกัน บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดลงทุนขนาดว่า เราให้ไก่โตขนาดเอิ้นพี่น้องมานั่งกินน้ำ แดดก็ออกแห้ง คุณเสียงนกบ้านข่อย <laughs> ได้ยินบ่ยาย มีคนเหาะบ่มีคนข่าวข่าวให้เลย มายามาซองใส่เด้อมาขอตัวผู้ซอยข่อยเด้อ มืดมากก็หายแล้วคุณยายฝนน่ะ อื่นก็สาดน้อยแล้วสาดดับเนาะ เข่งคอยที่ซื่อนี่แหละ ยายเกือบแก้วคือว่าคอมเมนต์หยังแน่คุณยาย ดีเด้อค่ะเป็นยังไงกินข้าวเที่ยงหลับไป เบิ่งยายหลุมใส่มือดำ เขาก็สลับเนาะ ประสาทหน่อยประสาทหนังก็ว่านี่ บ่ยังว่าท่านได้มีหยังห่อเขาอยู่ ว่าสินอนงานหลายโผดนี่คือให้กำลังใจส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณนะคะกำลังใจทักทาย สวัสดีค่ะ คุณยายพิน เพราะว่าคุณช้างเธอเยอะ เธอชอบมากมะละกอนี่ย่างใส่ได้แล้ว ดูแลได้ก็ได้ขายดูแลบ่ได้ก็บ่ได้ขายดอกค่ะ ยังว่ายังว่าขอโทษขออภัยด้วย ห่อก็หน่อยห่อ ปะไปทิ้ง มาเพิ่มพลังบวกจ้า จ้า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 คุณบูแก้ว หลายเกินไป ขอตัวผู้แล้วก่อนนึงจะไปหา บักข้าว สิกาละกอค่ะแล้วบ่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  บ่ได้ฉีดอยู่ฉีดยานะละกอนี่นะ ดูแลง่ายใส่ <laughs> เอ้ย เจ้าคือหูเฮ็ดผัดวะ ก่อนเอาตัวไปไว้ก่อน ไป นี่ที่เกียรกระดาษ เกียรกระดาษหน่อยลายกับคิ้วเด้อ การพักผ่อน <laughs> แต่ยายลมใจไม่ได้พักผ่อนเลย ได้ยินผู้ชายทัด ชีวิตเอาความโศก ทักทายได้นะคะ อาจารย์ก็สื่อเขาเขาเอียงเกาะ สวัสดีคุณย่าเล็กคุณจันฉายตอบกลับคุณยุพิน ก็ได้พอกันมือนึงมือนึง ก่อนเอาตัวไปไว้ก่อน ไป ดุดสวัสดีค่ะคุณล่มสายสวัสดีค่ะคุณอรไทย กระมินเขาเห็ดโดนตาเขามีหมูเห็ดเป็ดไก่ เป็นโยก บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดลงทุนขนาดว่า เราให้ไก่โตขนาดเอิ้นพี่น้องมานั่งกินน้ำใจให้ทุกคนทุกคนเด้อคุณอุบลไก่สีพานออกไปเนาะ เพิ่นกับสีพานไว้อยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นได้ ปล่อยหลัง ก่อนเลยค่ะจะกรอบตัวผู้เด้อจ้า เอ้ย ตกแล้ว เนี่ยซีรีส์เถอะดูนี่ไม่ได้ตก